同学们好，我是黄天龙。今天我们一起学习中文吧。 สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน老师ชื่อหวังเทียนหลงนะครับ หรือเรียกว่าปอนเหล่าชื่อก็ได้นะครับ วันนี้พวกเราจะมาเรียนภาษาจีนกับปอนเหล่าชื่อกันนะครับ
สำหรับบทเรียนที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ มีชื่อเรื่องว่า个人的一小步，人类的一大步 และถ้าแปลเป็นภาษาไทยจะแปลได้ว่าก้าวเล็กๆของคนหนึ่งคน เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติ 单元หรือว่า unit ที่เราจะเรียนกันวันนี้นะครับ มีทั้งหมด 3 หัวข้อหลักๆด้วยกันนะครับ คือ 1 คือ课文นะครับ 课文จะแปลว่าบทความนะครับ 2 คือ生词生词จะแปลว่าคำศัพท์ และ 3 นะครับคือ语法นะครับ语法จะแปลว่าไวยากรณ์หรือว่าแกรมมานั่นเองนะครับ首先我们要学习生词ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันก่อนนะครับ第一个生词คำศัพท์คำที่หนึ่งนะครับ美国美国同学们跟老师读นักเรียนอ่านตาม老师นะครับ美国美国จะแปลว่าประเทศสหรัฐอเมริกา หรือชื่อย่อของเขาคือ USA นะครับ第二个生词คำศัพท์คำที่สองนะครับ คำนี้ออกเสียงว่า飞行员飞行员同学们跟老师读นักเรียนอ่านตาม老师飞行员飞行员จะแปลว่านักบินนั่นเองนะครับ第三个生词คำศัพท์คำที่สาม月亮月亮同学们跟老师读นักเรียนอ่านตาม老师月亮月亮จะแปลว่าพระจันทร์นั่นเองนะครับ 第四个生词คำศัพท์คำที่ 4 นะครับคำนี้จะออกเสียงว่า ซิง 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 อ่ะ同学们跟老师读星星星星จะแปลว่าดวงดาวนั่นเองนะครับ ในลำดับต่อมานะครับ เราจะเรียนในหัวข้อของ课文นะครับ课文จะแปลว่าบทความนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรอบแรกเราจะอ่านให้พวกเราฟัง รอบที่2同学们跟老师读รอบที่ 2 นักเรียนจะอ่านตาม老师นะครับ และ我们一起翻译และพวกเราจะแปลไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะเขาบอกว่า在美国有一个很喜欢飞机的男孩子他的梦想是当一个飞行员นะครับ ทีนี้同学们跟老师读นักเรียนอ่านตาม老师นะครับ在美国有一个很喜欢飞机的男孩子，他的梦想是当一个飞行员โอเค ทีนี้พวกเรา一起翻译ทีนี้พวกเราจะแปลไปพร้อมๆกันนะครับ เขาบอกว่า在美国美国คือประเทศอะไรเอ่ย เราเรียนคำศัพท์ไปแล้วคำนี้美国ทุกคนตอบในใจนะครับ เดี๋ยวเรามาแปลพร้อมกันว่าจะตอบถูกกันไหม เขาบอกว่า孩子男孩子มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่ประเทศ สหรัฐอเมริกา เขาเป็นคนที่ชื่นชอบเครื่องบินเป็นอย่างมาก และ他的梦想是当一个飞行员และความฝันของเขา ความฝันของเด็กผู้ชายคนนั้นคือ ยังอยากเป็นนักบินอีกด้วย ถ้าแปลเป็นโดยรวมเนาะเขาจะบอกว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่งอาศัยอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เขาเป็นบุคคลที่ชื่นชอบเครื่องบินอย่างมาก และความฝันของเขาก็คืออยากจะเป็นนักบิน บทความต่อมานะครับ เขาบอกว่า除了飞机他也很喜欢看天上的月亮和星星เขาบอกว่า除了คำนี้คำว่า除了จะเป็นแกมมาที่เราจะเรียน จะเป็นไวยากรณ์ที่เราจะเรียนกันนะครับ เดี๋ยวเราชื่อจะสอนไวยากรณ์ก่อนแล้วเราค่อยมา跟老师读ค่อยมาอ่านตาม老师ค่อยมา一起翻译ค่อยมาแปลตาม老师นะครับ ไวยากรณ์คำนี้ออกเสียงว่า除了除了同学们跟老师读除了除了จะแปลว่านอกจากนะครับ คือนอกจากอันนี้แล้วยังมีอันอื่นอีกตามมา ซึ่งประโยคที่ตามหลังมักจะใช้คู่กับคำว่าหายหรือว่าเย่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น他除了很聪明他也很漂亮นอกจากเขาจะฉลาดแล้ว เขาก็ยังสวยอีกด้วย ทีนี้เราชื่อให้เวลาพวกเราอ่านทำความเข้าใจกับประโยคไวยากรณ์ตัวนี้นะครับ ทีนี้ พอทุกคนทำความเข้าใจจำความหมายได้แล้วเราชื่อให้พวกเราลองแต่งประโยคกันเนาะเดี๋ยวเปิดเทอมเราชื่อจะมาถามว่าทุกคนใช้ไวยากรณ์คำว่า除了แต่งประโยคกันว่ายังไงบ้างโอเคไหมครับ ทีนี้รอบแรกเดี๋ยวเราชื่อจะอ่านให้พวกเราฟังก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้น同学们跟老师读ค่อยอ่านตาม老师เนาะ โอเคเขาบอกว่า除了飞机他也很喜欢看天上的月亮和星星ทีนี้รอบนี้同学们跟老师读นะครับรอบนี้นักเรียนอ่านตาม老师นะ除了飞机他也很喜欢看天上的月亮和星星ทีนี้พวกเรามา一起翻译ทีนี้พวกเรามาแปลพร้อมกันคำว่า除了นะครับ除了แปลว่าอะไรเอ่ย除了จะแปลว่านอกจาก นอกจากเครื่องบินแล้วเขายังชอบอะไรเอ่ยนอกจากเครื่องบินแล้วเขายังชอบดูพระจันทร์และ ซิงซิงแปลว่าอะไรเอ่ยซิงซิงดวงดาวที่อยู่บนเทียนช่างที่อยู่บนท้องฟ้า ประโยคนี้ถ้าแปลโดยรวมเนาะเขาจะบอกประมาณว่านอกจากเครื่องบินแล้วเขายังชอบดูพระจันทร์และดวงดาวที่อยู่บนท้องฟ้าด้วย
再见ครับ แล้วเรามาพบกันใหม่นะครับ